ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับต้นเพชร ส.ศักดิ์เจริญครับนายจักรพันธ์หลอดชานักชกจากตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับปัจจุบันในวัย 21 ปีครับส่วนสูง 160 เซนติเมตร ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงเป็นนักชกรุ่นพี่ครับในวัย 26 ปีเมืองอุบลอีสานแทรกเตอร์หรือว่านายวีรยุทธ์อุริวงศ์ครับ ส่วนสูง 165 เซนติเมตรจากอำเภอสิรินธรครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากมายเลยครับ ของแบบนี้วัดกันด้วยเรื่องจังหวะฝีมืออาวุธรวมไปถึงหัวจิตหัวใจครับ ล่าสุดถือว่าถึงแม้ว่าต้นเพชรจะแพ้ให้กับต้นกล้าแต่เป็นการแพ้อย่างสนุกครับ
ขยับมาเจอถีบเลยครับแม่เมืองอุบลแกรออยู่แล้วล่ะครับ พยายามจะถีบสายทักทายมาก่อนครับต้นเพชร
พยายามจะหาจังหวะเมืองอุบลถีบซ้ายสกัดเอาไว้ครับ
ขยับ
จิ้มด้วยหมัดขวาทันที
ต้นเพชรโยกเข้ามาเจอถีบซ้าย เมืองอุบลนั้นพยายามจะใช้อาวุธยาวๆแล้วครับอาศัยรูปร่าง
ครับพยายามจะถีบเข้าหน้าขาครับ จิกเข้ามาครับเมืองอุบลนะแล้วครับกรรมการณัฐวุฒิสุขาต้องเรียกทั้งคู่มาเตือนครับ มาติชึ่งไม่ได้ครับต้องออกอาวุธครับถึงจะได้แต้ม
ขยับมาพยายามจะตัดล่างเลยครับเมืองอุบล เอาละครับอาวุธยาวๆของเมืองอุบลนั้นทำได้ดีครับ ต้นเพชรขยับมาเจอถีบหน้าเลยครับ
จังหวะมาทางลูกพักครับของธนาเมืองอุบล สั่งจังหวะวางด้วยแข้งครับต้นเพชรเป็นประเภทเห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่ในเหนียวแน่นนะครับ จังหวะล็อกจังหวะคีบตีเนี่ยแต่ละทีครับเดี๋ยวรอดูครับเครื่องยังไม่เดินครับ
พยายามจะสร้างจังหวะโอ้ยดูครับแม่เมืองอุบลแกตวัดก้านคอแล้วครับเฉียวไปนิดเดียว ล็อกในได้ตีด้วยขวาทันทีครับเมืองอุบล
ครับแดงอีกทีต้นเพชรพยายามจะขวางครับโอ้โหแต่เมืองอุบลชิงก่อนครับ เอาละครับยัดต่อยัดแทงแล้วคาเอาไว้ครับทางด้านเมืองอุบล
พยายามจะตั้งกำแพงคาไว้เลยครับอาศัยความสูงความยาวแล้วครับแม่ ต้นเพชรพยายามจะขยับ หลวมมาเจอถีบซ้าย
ทั้งคู่นี่ถือว่าเป็นชุด100 ปอนด์ร้อนวิชานะครับจิ้มด้วยหมัดขวาครับเมืองอุบล ขยับเบียดเข้าหาอีกครั้งครับทางด้านต้นเพชร
พยายามจะหาช่องเข้าทำแล้วนี่ครับจังหวะ เกี่ยวได้แล้วพยายามจะตัดล่างเลยครับ
นะครับเสียจังหวะไปครับมาอีกแล้วครับหมัด 1-2 เติมด้วยแข้งครับทางด้านต้นเพชร เมืองอุบลกระชับพื้นที่ต่อครับซ้ายหน้าบ้างครับอาศัยความยาวครับเติมด้วยขวาแล้วเกี่ยวต้นเพชรเอ้าพยายามจะตัดรู้ทันแล้วครับเอาครับต้นเพชรเสียบใน
ลูกนี้นี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแกฉลาดจริงๆครับ เมืองอุบล เอาละครับตั้งกำแพงคาไว้เลยครับต้นเพชรแกตีทั้งที่มีกำแพงคาขวางหน้าได้เสียบด้วยขวาทันที
เอาละครับแยกมาครับ เมืองอุบลพยายามจะเบียดครับ ค่อยๆกระชับตัดเวทีเข้าไปครับถีบด้วยซ้ายทิ้งด้วยศอกขวา นะครับต้นเพชรขวางหน้าเมืองอุบลล็อกคอตีต้นเพชรคืนมา แล้วหมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับพักเดี๋ยวเดียว
กลับมาที่ max สเตเดียม pattaya ประเทศไทยกันอีกครั้งครับโอ้โหต้องบอกว่าแม้ว่ารูปร่างจะเตี้ยกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ลูกขวางหน้าของต้นเพชรนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ เมืองอุบลนั้นพยายามจะอาศัยช่วงจังหวะความยาวแล้วครับ จังหวะตวัดก้านคอของแกนี่ทำได้ดีครับ นี่ครับหลวมมาเจอถีบเลยครับเมืองอุบลนั้นรอจังหวะและพยายามจะเน้นที่แข้งขวาครับ ถีบซ้ายเล่นงาน ดูครับจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่างของต้นเพชรทำได้ดีครับและนี่ครับจังหวะขวางแล้วเสียบ เอาละครับยกที่2ครับ ขยับเข้าหาทันทีครับเมืองอุบล ต้นเพชรวางซ้ายเมืองอุบลวางแข้งขวาพยายามจะใส่ลูกขยันเลยครับล็อกในได้ต้นเพชร กดแขนได้แล้วครับแม่ดูครับจังหวะกดแขนตัวเล็กแม่เมืองอุบลนั้นล็อกล่างทันที เสียบด้วยซ้ายแล้วกระชากเหลี่ยมเลยครับดูครับ อย่างที่คุณสุภเชนเรียนเลยครับตัวเล็กๆอย่างนี้ครับแต่เข่าวงในของแกนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ พยายามจะเน้นที่หมัด ต้นเพชรก็ไม่หนีเลยครับตบด้วยหมัด 1-2 เจอหมัดขวาสวน
นะครับพยายามจะประกบวงในแล้วเลยครับทางด้านต้นเพชรหาจังหวะ พยายามจะเกาะแล้วเสียบเอาเลยครับ พยายามจะเด้งทีต่อทีครับเสียบขวาเข้ามา เด้งตีคืนเข้าไป
โอ้โหดูครับตัวเล็กนะครับแต่จับแน่นจับเหนียวเหลือเกินครับ ต้นเพชร
เอาละครับสาดด้วยซ้ายครับทางด้านเมืองบนโอ้โหหมัด 1-2 ทิ้งเข้ามาครับวางแข้งแล้วกวาดทิ้งเลยครับทางด้านเมืองบน
โอ้พยายามจะเล่นเกมเลยครับเมืองอุบลแล้วทำได้ดีด้วยครับขยับเข้าหาครับใส่ลูกขยันเลยครับ
เอาละครับวางแข้งอีกครั้งพยายามจะกระชับพื้นที่ทิ้งด้วยหมัดขวามาเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านเมืองอุบล
ปักด้วยศอกขวาเจอศอกขวาสวนแล้วพยายามจะไล่แขนครับตีด้วยเข่าขวาทันทีครับเมืองอุบลเอาละครับ ต้นเพชรล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวาพยายามจะหมุนเหลี่ยมเจอเข่าขวาสวน
นี่ครับเสียบแล้วตั้งกำแพงครับเอาละครับต้นเพชรขวางหน้าพยายามจะขยี้เอาไว้เสียบแล้วฟันครับ ตีอีกทีโอ
โอ้
ย้เอาแล้วครับ
ย
โอ้โหได้เรื่องแล้วครับทางด้านต้นเพชร้
โอ
โอ้โหต้องพยุงตัวเองขึ้นมาครับเมืองบนโดนศอกแล้วแตกด้วยครับบริเวณเปลือกตาทางด้านขวาครับ
โอ้ศอกขวาครับของต้นเพชรเอาแล้วครับทิ้งด้วยหมัดขวาวางแข้งขวาเกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยแข้งขวาแล้วพยายามจะเสริมด้วยหมัดแล้วครับเมืองอุบลไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
เอาละครับพยายามจะหาจังหวะล็อกในเสียบซ้ายแทงขวาเข้ามาเอ้าแล้วโดนอีกแล้วครับ
โอ้หลวมเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับ
โอ้โหวันนี้เนี่ยแตกเกือบทุกคู่เลยครับ
โอ้โห
ตอนนี้3คู่ที่ผ่านมารวมถึงคู่นี้ด้วยนะครับแตกหมดครับ ซึ่งแตกคล้ายๆกันครับบริเวณเปลือกตาครับ โอ้โหทางด้านเชียร์เรอร์คู่แรกก็แตกบริเวณเปลือกตาซ้ายเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้ก็ไก่เพชรแหละครับแตกบริเวณเปลือกตาซ้ายเช่นกันส่วนทางด้านเมืองอุบลครับ โอ้โหแตกบริเวณเปลือกตาทางด้านขวาครับ
โอ้โหดูครับจังหวะเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับใช้ซ้ายขวางเลยครับแล้วฟันด้วยศอกขวาครับ จังหวะกดแขนครับถอดมาแล้วฟันเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ โอ้นี่คือความมันระดับโลกครับ โอ้โห นี่นะครับเป็นชัยชนะของทางด้านต้นเพชร ส.ศักดิ์เจริญครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วงลงไปครับ ดูครับจังหวะพยายามจะขวางหน้าครับ เสียบเข้ามาก่อนตีด้วยซ้ายโอ้
โอ้
ย เป็นศอกซ้ายครับ เอาละครับท่านผู้ชมไปบนเวทีกันก่อนครับ
Alright, and now let's check out the final prize.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
No prize.
Max Muay Thai mobile app.
Ladies and gentlemen, after just two rounds of action, and the winner by way of technical knockout, Blue Corner, ต้นเพชร ส.ศักดิ์เจริญ
Alright, don't change the channel. We will come back after the break. This is the champion, Muay Thai.